โอเค ตอนนี้เรามาใส่ sim กล้อง 4G นะครับ นี่คือ sim นะครับ sim นี่ทองแดงอยู่ด้านนี้นะครับ อาจจะมีหัวบากนะครับ วิธีใส่นะครับ ให้สังเกตแผ่นวงจรครับ ตัวนี้คือแผ่นวงจรที่เป็นแผ่นใหญ่ๆ สีเขียว ปุ่ม แล้วก็มีปุ่มรีเซ็ต ทีนี้หันแผ่นทองแดงครับ ด้านทองแดง ไปทางแผ่นวงจรนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นกดครับ เราจะได้ยินเสียงดังกึกนะครับ แล้วทำการเสียบปลั๊กนะครับ เรารอสักครู่
G mode. The network is connecting.
ไปนะครับ เราให้สังเกตไฟตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังกระพริบกล้องกำลังจะ
4G network connection succeeded.
รอแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ไฟติดค้างแล้วนะครับ คือกล้องทำการเชื่อมต่อกับ sim แล้วนะครับ ต่อไป